เราเลยทางเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ถึงไม่เหรอ
ยัง
ยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอหนู
บอกให้กลับรถแล้วเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เออเลยเมื่อกี้มันต้องกลับรถ
เออเลยเลยเลย
เลยเมื่อกี้แหละหนูเลย
เออ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพวกเรากลุ่มหลงจนชินครับ เที่ยวทุกที่หลงทุกเที่ยวกับหลงจนชินครับ วันนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆสมาชิกของกลุ่มหลงจนชินอยู่แถวแถวโซนจังหวัดนครนายก แต่จะเป็นที่ไหนของจังหวัดนครนายกนั้นเพื่อนๆลุ้นกันไปอีกทีว่าเราจะไปรวมตัวกันอยู่ที่ไหน ของจังหวัดนครนายกนะครับไปครับเพื่อนๆร่วมเดินทางไปกับพวกเราครับ เราเดินทางไปด้วยกันครับผมว่า เราจะไปอยู่ที่ไหนของโซนจังหวัดนครนายก และเพื่อนๆสมาชิก จะมีใครบ้างนะครับ
ว้าว ว่าไงจ๊ะ ว่า จากเราเลยทางเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ถึงไม่เหรอ
ยัง
ยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอหนู
บอกให้กลับรถแล้วเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เออเลยเมื่อกี้มันต้องกลับรถ
เออเลยเลยเลย
เลยเมื่อกี้แหละหนูเลย
เออมัวแต่
ที่มัวแต่คุยกัน
ที่อะไรก็ไม่รู้ เออ
ที่มันบอกให้อยู่เธอน่ะ
เออปล่อยกลับรถอยู่เดี๋ยวได้คุยกัน
เออต้องยูเทิร์นอ่ะก็โอเคโอเค
เออ
มัวแต่คุยเล่นกัน
นั่งสายถ้ามันรู้มาเลยมันก็
ปิด
ถ้าบรรยากาศยังไม่ดีอ่ะ ก็ยังไม่ต้องกางเต็นท์นั่งกันไปก่อน ดูบรรยากาศก่อนแล้วค่อยว่ากัน ถ้าเป็นอย่างเงี้ยบ้านกูก็มีนะหนุ่มอย่างเงี้ย
มีเหรอ
โอ้โหกำลังอย่างนี้เลยแหละ
ไอ้เปียกมันรู้ไหมเนี่ยเดียอยู่ไหน
ลุยป่าครับลุยป่าครับ
เขาคงจะโทรคุยกันอยู่หรอมะ นั้นไม่ออกไปก่อนเองอ่ะ
ลุยป่าครับ
สวนเล็ก
โอ้โหหาหน่อไม้ได้ด้วยแล้วพี่บอกนะเนี่ย
จี้ป้าที่สวนเล็ก อย่างนี้ ครับ เดินตามรอยดิ
จะได้เล่นน้ำ
อันนี้ เก็บไว้เป็นรถค่ากางเต็นท์ได้ใช่ไหม
มีกาเต้ด้วยไหมครับ
ครับ
กาเต้ก็เข้าไปเลยครับไม่เสีย แล้วก็ตัวยิงมาเกต300
ก็คืออันเนี้ยคือ
เอาตรงนี้ไม่ใช่ครับตรงนี้คือเวลากาเต้เนามากาเต้ไม่เสีย
ผม
เวลาที่เดือนนี้เช้าเย็นกลับเสีย
ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องกางเต็นท์
ผมมากางเต็นท์
กาเต้ก็เข้าไปเลย
เข้าไปเลย
ไม่ต้องเสียเมื่อกี้เขาคันนั้นเสียไหมครับ
ไม่ต้องเสีย คันก็เสีย
เขา
เขามากางเต็นท์มาด้วยกันนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวฟ้ายังไม่หายโอ
เดี๋ยวเขาว่า
เก็บบัตรตัวนี้ไว้
เค เก็บบ้านตัวนี้ให้ไว้
ให้ไว้อ๋อ
แล้วก็ไปแล้วก็ตัวยีมาโปเกะ200
อ๋อก็คือเอา
เก็บ
อ๋อเก็บไว้เหรอ
เก็บบัตรตัวนี้มีส่วนลดได้
ได้ลดได้
โอเคครับครับ
ก็ลดได้ที่น้ามันไม่ได้ลดใช่ไหมน้าใจ300
ก็คือว่า ผมถ้ามีบัตรตัวเนี้ยผมสามารถไปส่วนลด100
100
แต่ถ้าผมไม่มีบัตรส่วนลดตัวเนี้ย
ก็จะจ่าย300 เหมือนเดิม
ผมก็ต้องจ่าย300
ค่ะค่ะเราค่อยว่ากัน
ต่อเต็นท์ต่อหลัง โอเคครับผมขอบคุณครับ
จ่ายทีเดียว
เผื่อไม่กลางอะเนาะ
ไอเพียกันไปไงมันนะ
ตรงไป เดินตรงมาอยู่ตรงเนี้ย
ครับผม อันนะ
จองที่พักเหรอ
ไม่ครับผมมากางเต็นท์กันไปตามคันรามเมื่อกี้แหละมาด้วยกัน
โอเคครับ
ครับ
เจี๊ยบอะ
นี่ไงพี่เจี๊ยบน่ะ
ถ้ามันไม่เป็นคือเราก็ยังไม่ต้องกลางไงเผื่อเขาเปลี่ยนแผน เข้าไป
เนี่ยก็จอดอยู่นี่นะ
อันนี้เป็นให้เช่าเหรอ
จอดนี่ก็ได้มั้ง
ก็เห็นเขาพูดกันอยู่ถ้าไม่ไหวก็ขึ้นฮุก
อ๋อถ้าตกไม่ไหวก็ขึ้น
ครับ เที่ยวทุกที่หลงทุกเที่ยวกับหลงจนชินครับ จากการเดินทางเราและตามคอนเซปต์กับหลงครับครั้งนี้ก็มีหลงอีกแล้วนะครับ แต่ก็ เป็นวิถีของเราครับในการหลงเป็นบทเรียนทำให้เรารู้ว่าการเดินทางไม่ง่ายเสมอไปครับ และแล้วเราก็มารวมตัวกันอยู่ที่นะครับสวนคุณเล็กนครนายกนะครับ นะ และนี่คือ ที่พักของเราณค่ำคืนนี้นะครับ ลองเพื่อนๆลองชมบรรยากาศครับ ครับพี่เจี๊ยบกับสมาชิกของเรานะครับ ในกลุ่มของหลงจนชินครับ กำลังทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ ทำอะไรพี่ ทอดหมูใช่ไหมครับ
ทอดหมูค่ะทอดหมู เอาพูดไปด้วยสิที่แม่ครัวกำลังทอด มานี่มันเป็นยำปลาหมึกยำอะไรอ่ะ พูดให้มันเป็นนะเราต้องไปฝึกวิชาพูดอ่ะ โอ้เบียร์ เปิดเบียร์ให้เกียร์ด้วยเบียร์เปิด
บรรยากาศค่ำวันนี้นะครับ เย็นๆบรรยากาศครึ้มๆ กับน้ำ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่คนก็ไม่มีพอมีบ้างนะครับแต่ไม่เยอะมากกับบรรยากาศ ลุ้นกันครับว่าคืนนี้ วันนี้ ฝนจะตกไหม ลองชมบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ จะมีเรือล่องแก่งคนเล่นน้ำ ครับ นี่ครับคือ เพื่อนๆกลุ่มสมาชิกหลงจนชินของเราครับ
นี่นะ บานาน่า บานาน่าแล้วก็คือ หนูไม่กินอ่ะไม่หั่นให้หนู ก็เดี๋ยวให้มันกิน
เฮ้ยเขาเปิดได้อ่ะ อ้าวไอ้แล้วลำโพงของเราที่เคยเปิดอ่ะ
มีแต่เขาไอ้นี่ก่อน
เลยน่ะมีคนเขาเปิดแล้วไง
น้องโนนนั่นยำยับ
<laughs> เปียกกินอะไรเปียก
ไปดูคนทอดหมูด้วยไหน
โอเค
1 2 3ไป
ครับความสุขนี้ครับกับ
พี่ไม่ให้พี่
หลงจนชินกับความสุขของเราหลังจากที่เรา หลงกันมาความสุขสุดท้ายของการหลงทางของเราก็อยู่ที่
ตัวใหญ่
สมาชิกสนุกสนาน ร่วมปาร์ตี้ ร่วมสนุกด้วยกัน
ไกลมาก
อ้าวโอเค
ไม่เทียบทำไม่เกี่ยวเขาเลยวะ
นุ่มนุ่มนุ่ม นุ่ม ถือแป๊บ
ทำสวยมากอะเขาเนี่ย
อ๋อมีฟิตครับ พี่เบียร์แอดมินของมีฟิตครับ โชว์ฟิตครับโชว์ฟิต
ทำอย่างพ่อดิ
นะครับ บรรยากาศยาม
ปลาไม้เหรอ่
คำๆของเราครับก็ยังมีคงมีนักท่องเที่ยว ล่องแก่ง นะครับเที่ยว ตามสายน้ำครับ
อาวิทำอย่างพ่อดิ
บรรยากาศยาม ครับบรรยากาศดีมากครับ ฝ่ายบริหาร การกินของเราแม่ครัวก็ยังคง ทำหน้าที่โอ้มตำอะไร
แกงส้ม
อ๋อเรามีแกงส้มกินครับ
แกงส้มผักกระเทียม
แล้วอีกคนไปไหนอะ
ตักน้ำล้างจาน
ลูกมือ อ๋อ
ตักน้ำล้างจานเดี๋ยวก็มา
บรรยากาศโดยรอบครับ แต่อากาศดีมากครับมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยบวกอากาศครึ้มๆ เป็นไงหนาวไหม นี่ครับแอดมินใหญ่ของเราครับดูครับสภาพขึ้นมา เหมือนอะไร <laughs> หนาว
หนาวมาก
มาแล้วมาแล้วตักน้ำมาแล้ว
โอ้แม่ครัวใหญ่ครับแม่ครัวใหญ่ หน้าที่ตักน้ำโดยเฉพาะ
นี่นะคะตักน้ำมาล้างจานนะคะนี่วิธีล้างจานค่ะอยู่ที่บ้านไม่ทำแต่พอมาเที่ยวนี้ต้องทำ
แม่ช้างกับลูกช้างหน่อยดิ
น้ำล้างจาน ไป
ไปนู่นน่ะ ไปร้านไปเที่ยวไป
เพื่อนตายจะตาย
ถามจริงตี ไม่เปื่อยเลยเหรอนะ
เออหางเปื่อยแล้ว
แก่แล้ว อะไรวะเนี่ย
ครับกับบรรยากาศ
ล้าง
กับกลุ่ม สมาชิก ของ
โอ้ยหนาวไม่หนาวจากหลอดยาดมเท่ากับหลอดขวดน้ำหอมทดลองกันแล้ว
และนี่ก็คือความสุขของพวกเราและเพื่อนๆครับ กับเราหลงจนชิน เที่ยวทุกที่หลงทุกเที่ยวกับหลงจนชินครับขอบคุณครับ